มหาประเทศสี่ซึ่งเป็นหลักในการเทียบเคียงสิ่งที่พระศาสดาที่ไม่ได้บัญญัติในนาโคตว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควรในหนังสืออะลรวินยัยจากพระเวิดกฉบับสยามรัฐเล่มที่5หน้าที่104ข้อที่92 ภิกุทั้งหลายสิ่งใดที่เราไม่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรหากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควรแก่เธอทั้งหลายพิกขุทั้งหลายสิ่งที่เราไม่ได้ห้ามไว้ว่า สิ่งนี้ไม่ควรหากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ควรขัดกับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นควรแก่เธอทั้งหลายพิกุทั้งหลายสิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าสิ่งนี้ควรหากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควรแก่เธอทั้งหลายพิกุทั้งหลายสิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไปว่าสิ่งนี้ควรอากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ควรขัดกับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นควรแก่เธอทั้งหลาย